4/1 นะคะ เรื่องของเรขาคณิตวิเคราะห์ เรื่องที่ 3 เรื่องแรกของเรขาคณิตวิเคราะห์ก็คือ ระยะห่างระหว่างจุด 2 จุด ระยะห่างระหว่างจุด P1 กับ P2 square root x 1ลบ x 2ทั้งหมดกำลัง2บวก y 1ลบ y 2ทั้งหมดกำลัง2แล้วก็เรื่องที่2ก็คือพิกัดของจุดกึ่งกลางระหว่างจุด2จุด นะคะมีจุด P1 มีจุด P2 และมีจุด P x y ซึ่งเป็นจุดกึ่งกลาง นะคะ x ก็หาได้จากเอา x 1บวก x 2หารด้วย2 y หาได้จาก y 1บวก y 2หารด้วย2ส่วนวันนี้เป็นเรื่องที่3เรื่องของความชันของเส้นตรง นะคะความชันของเส้นตรง นะคะอันนี้เป็นเส้นตรง L ที่เป็นส่วนของเส้นตรง L นะคะเป็นเส้นตรง L มีพิกัด A กับ B A พิกัดเป็น x 1 y 1 B เป็นพิกัด x 2และ y 2นะคะทีนี้ความชันของเส้นตรงเนี่ยตามข้อตกลงของ ทางคณิตศาสตร์ ความชันใช้สัญลักษณ์ตัว m นะคะมีค่าเท่ากับ tan เซตาเซตาคืออะไรเซตาคือมุมนะคะมุมซึ่งเส้นตรงทำกับแกน x วัดทวนเข็มนาฬิกานี้แกน x อันนี้เป็นเส้นตรงนะคะมุมที่เส้นตรงทำกับแกน x โดยวัดทวนเข็มนาฬิกาเพราะฉะนั้นมุมนี้กับมุมนี้มีค่าเท่ากันนะคะ แทน ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิด แทนมีค่าเท่ากับด้านตรงข้ามมุมหารด้วยด้านประชิดมุมข้ามชิดเห็นตรงนี้ส่วนของเส้นตรงตรงนี้นะคะความยาวเป็นเส้นตรงซึ่งขนานแกน y ก็เอา y 2ลบ y 1ตรงนี้ก็เป็นเส้นตรงซึ่งขนานแกน x ก็เอา x 2ลบ x 1เพราะฉะนั้นก็เลยได้สูตรความชันมาว่า m เท่ากับ y 2ลบ y 1หารด้วย x 2ลบ x 1หรือจะเอา y 1ลบ y 2หารด้วย x 1ลบ x 2เรียนสังเกตค่ะถ้าขึ้นด้วย y 2ข้างล่างก็ต้อง x 2ถ้าข้างบนเป็น y 1ข้างล่างก็ต้อง x 1นะคะหรือ delta y ส่วน delta x นั่นเอง ทีนี้ ข้อสังเกตเกี่ยวกับความชันนะคะถ้าความชันเป็นบวก ความชันเป็นบวกก็คือความชันที่มากกว่า0นะคะความชันมากกว่า0เนี่ยเส้นตรงนั้น <coughs> เส้นตรงนั้นจะทำมุมแหลมกับแกน x นะคะทำมุมแหลมกับแกน x อย่าลืมว่าเราวัดความชันของเส้นตรงเราวัดทวนเข็มนาฬิกานะคะวัดจากแกน x ขึ้นไปหาเส้นตรงนะถ้าความชันเป็นบวกกราฟจะทำมุมแหลมกับแกน x อันที่1ส่วนที่2ถ้าความชันเป็นลบถ้าความชันเป็นลบกราฟจะทำมุมป้าน นะคะเราวัดจากแกน x ไปหา เส้นตรงวัดทวนเข็มนาฬิกาถ้าทำมุมป้านเนี่ยความชันติดลบ นะคะแต่ถ้าความชันเป็นศูนย์ความชันเป็นศูนย์แปลว่าเส้นตรงเส้นนั้น ขนานกับแกน x นะความชันเป็น0ค่ะเส้นตรงจะขนานกับแกน x ความชันเป็น0เส้นตรงขนานกับแกน x ต่อไปถ้า
ให้ชีวิตไปข้างหน้าด้วยพลังของวันนี้ ใน The All New Honda HR-V eHEV
นะคะ แต่ถ้าความชันหาค่าไม่ได้
Sport Premium SUV
ความชันหาค่าไม่ได้เส้นตรงมันจะขนานกับแกน y
และเทคโนโลยี
นะเส้นนี้ค่ะความชันจะหาค่าไม่ได้ไม่นิยามเพราะตรงนี้ค่า x มันเท่ากันถูกป่ะ
รุ่นย่อย กับ
เนี่ยค่า x มันเท่ากันนะเส้นนี้หาค่า x เท่ากันเพราะฉะนั้นข้างล่างสูตรตามสูตรเนี่ยเดลต้า x มันจะเป็น0ส่วนเป็น0ไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นเส้นตรงซึ่งขนานกับแกน y นะคะหรือตั้งฉากกับแกน x เนี่ยความชันมันจะไม่นิยามหรือว่าใช้คำว่าหาค่าไม่ได้นะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างจงหาความชันที่ผ่านจุดนี้ นะคะที่ผ่านจุดนี้อ่ะโอเคเดี๋ยวครูเขียนในนี้ดีกว่าเนาะ
คือแซวแซวได้แต่ขอเรื่องขี้
เราจะไปซีเรียสอะไรเรื่องฉี่
ฟังแล้วทรมานไม่ซีเรียสนะ
ฮัลโหลฮัลโหล
เอออย่างนี้ไปเลยดีกว่า
มาดูในนี้ดีกว่า
ไม่แสบแก้วหู
นะคะ
อ่า
เส้นตรงที่ผ่านจุด1 2
พี่มอสเคยส่งมา
ตัวอย่างที่ 33 เนาะ
เพลงพี่จะแชร์ อยากจะบอกพี่มอสว่าพี่เนี่ยเขาแฟนคลับพี่นะเนี่ย
นะคะ ผ่านจุดนี้ค่ะ1 2 กับ7 8
ไม่ใช่แต่ผมคนเดียวหรอกใช่ อ่า
เพลงอะไรนะเพลงอะไรนะพี่มอส
เนี่ย ผ่านจุดนี้นะคะเพราะ
ร้องอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อ๋อ
ฉะนั้นความชัน m
โอ้ระดับคุณเพลงพี่มอส
เอา y ลบกันค่ะ 8ลบ
เสร็จปุ๊บออกมา
เออ
2แล้วก็ถ้า8ขึ้นก็ต้อง7ขึ้น 7ลบ 1
คุณเข้าใจคุณเคยได้ยินคำว่ามลพิษทางเสียงว่ะ
เคย
8ลบ2เหลือเท่าไหร่วะเหลือ 6 7ลบ
เออเนี่ยผมยกตัวอย่างง่ายๆเลย ว่านี้แหละ
ก็เหลือ6ความชันเป็น1
ที่ใช่
ใช่อันนี้แหละใช่
ค่ะ
ใช่ไหมคุณรู้เหมือนกัน
เลย
ความชันเป็น1
เพราะฉะนั้นรณรงค์ฮะอย่าปล่อยมลพิษอะไรเข้าสู่สังคมเลย
แจ้งกรมควบคุมมลพิษก่อน
นะคะความชันเท่ากับ 1
แจ้งตัวเองนี่แหละ
แจ้งตัวเอง
แจ้งเออเบรกตัวเอง
เอาตัวเองเข้าไปที่กรมควบคุมมลพิษ
ก็พอแล้วโอ้โห
นะคะ
ครับ
มีหลายๆบ้านเลยนะคะเลี้ยงสัตว์เนาะ
ต่อไปเส้นที่ 2
อืม
นกหนูกระต่ายม้าแมวอะไรก็ว่ากันไปนะคะแล้วเลี้ยงเหมือนลูกด้วยนะ
ฮะ
เส้นที่2 นะคะ
หนู
อ่า
หนูกินข้าวยังลูกกินข้าวลูก
เส้นที่ 2 เส้นนี้ ความชันไม่รู้เบี้ยหรือเปล่านะ
แม่เรียกไปกินข้าว
ครูก็ไม่แน่ใจไม่น่าจะใช่ถูกแล้วค่ะ
แม่เรียกหมา
อ๋อโอเค
ลบ3 5
แม่เรียงลำดับความสำคัญ
6 2มันต้องลง
ใช่ไหม
ย้ำทำไม
ความชันมันน่าจะเป็นอย่างนี้นะ
มันชัวร์อยู่แล้ว
ตรงนี้ลบ 3 5 นะแล้วก็6
เป็นห่วงลูกค่ะพี่แต่ว่ามีอีกหลาย
โอเค
6 2 นี่เป็นความชันเส้นนี้ค่ะ
บ้านค่ะคุณผู้ฟังค่ะเลี้ยงแบบคือเลี้ยงเขาทิ้งทิ้งขว้างๆเนี่ยเผลอๆทำร้ายเขาด้วยซ้ำ
ลบ 3 5 แล้วก็6 2
อ๋อเหรอ
มีเยอะมากนะที่สเปน
ครับ
นะคะ
ค่ะเขามีการออกกฎหมายใหม่นะคะต่อไปสัตว์เลี้ยงเนี่ยไม่ใช่วัตถุหรือว่าทรัพย์สินของคุณนะ
<coughs> ความชันเส้นนี้ ก็ 5 ลบ
อ่า
เขายกให้เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความรู้สึก
2 นะแล้วก็ลบ 3 ลบ 6 ความ
อ่าฮะ
คนที่เป็นเจ้าของคุณจะต้องดูแลสุขภาพของสัตว์เลี้ยงเหมือนกับการที่คุณดูแลเด็กในปกครอง
ชันก็เลยเท่ากับ5ลบ 2 เหลือ3 3 ส่วนลบ 9 หรือลบเศษ1 ส่วน 3ความชัน
โอ้
ก่อนหน้านี้ฝรั่งเศสเยอรมนีสวิตเซอแลนด์ออสเตรียโปรตุเกสสเปนแบบลักษณะนี้มาแล้ว
ติดลบกราฟทำมุมป้าน นะข้อ 2 เดี๋ยวข้อ 3 ข้อ 4 ลองทำเองดูนะคะข้อ
สเปนนี่เป็นประเทศล่าสุดนะคะ
3 กับข้อ 4 ลองทำเองง่ายๆลูก
ซึ่งภายใต้กฎหมายใหม่นี้เนี่ย
ความชัน
ไม่ใช่แค่เป็นคนที่เป็นเจ้าของเนี่ยต้องคำนึงถึงความต้องการปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีพของสัตว์เลี้ยงนะ
นะคะทีนี้
ครับ
แต่ยังดูแลครอบคลุมไปถึงความเป็นอยู่ของสัตว์เลี้ยงของคู่รักคู่สามีภรรยาด้วย
เขาบอกว่า <coughs> ความรู้ต่อไปนะคะ
ในกรณีที่
เรื่องของความชัน
คุณทั้งคู่หย่าขาดจากกัน
ตรงนี้เลยลูก
หรือว่าคุณเป็นแฟนกันอยู่แล้วเลิกรากันไป
นี่เลยเส้นขนาน
มันมีกรณีเกิดขึ้นอย่างเมื่อเดือนตุลาปีที่แล้วนะคะ
เส้นขนานเขาบอกว่าเส้นตรงสองเส้นขนานกันเนี่ย
ศาลปกครองอังกฤษเนี่ยตัดสินคดีของคู่รักคู่หนึ่งไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันที่ทั้งคู่ตัดสินใจแยกทางแล้วก็ไปยื่นฟ้องศาล
เป็นเส้นตรงที่ไม่ขนานกับแกน y นะคะเส้นตรงซึ่งไม่ขนานกับแกน y
ครับ
เพื่อขอคำตัดสินนะคะว่าใครจะได้เป็นผู้ที่ดูแลน้องหมาของทั้งคู่ต่อไป
ความชันเท่ากับ m1 และ m2 ตามลำดับ ถ้าเส้นตรงขนานกันจะได้ว่า
อ๋อ
อ่
ความชันเท่า
แย่งกัน
า
กัน
ไหมอะดูแล
ก็
ได้ไหม
เส้นขนาน
ไม่เชิงแย่งหรอกก็
อ่า
ความชันเท่า
<laughs> เรียกว่าตัดลงเขาเรียกว่าอะไรนะ
นะคะที่ไม่ขนานกับแกน
แย่ง
ตกลงกันให้
y นะ
แย่ง
ถ้าเมื่อไหร่ความชันเท่าแปล
คือยังไงอะ
ของอะไรที่มันมีชิ้นเดียวอะแล้วจะเอาถึงขนาดขึ้นศาลแล้วยังแย่งกัน
ว่ามันเป็นเส้นที่ขนานกันเพราะว่าเส้นที่ขนานกับแกน y มันหาความชันไม่ได้
นี่ผลคืออะไรวะ
อะไร
เส้นขนานความชันเท่าเส้นขนานความชันเท่า
ให้น้องหมาตัวนั้นเนี่ยไปอยู่กับฝ่ายหญิงและชายคนละ1 เดือน 3
เส้นตั้งฉากเส้นตั้งฉากเส้นตั้งฉาก
อ๋อ
ก็คือทั้งคู่ก็คือก็ต้องรับผิดชอบน้องหมาตัวนี้ตามกฎหมาย
เส้นตรงสองเส้นตั้งฉากกันเอาความชันมาคูณกันจะได้
อ่า
นะเพราะว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวและเมื่อการตัดสินใจกันเกิดขึ้นว่าอ้าวคุณจะแยกครอบครัวกันก็คุณก็จะต้องมีการกำหนดชะตากรรมของสัตว์เลี้ยง
-1 นะคะเส้นขนานความชันเท่ากัน แต่ถ้าเส้นตั้งฉาก เอาความชันมาคูณกันจะเท่ากับ -1 นะคะง่ายๆแค่นี้
อ๋อหมายถึงว่าอาจจะเป็นเพราะสองคนเขาไม่อยากได้ก็ได้แต่กฎหมายแบบว่าต้อง
ต่อไปเราก็จะดูตัวอย่าง
กฎหมาย
ต้องให้ว่า
กฎหมายก็คือคุมอยู่ตรงนี้
ที่ 34 ต่อ
อืม
คนที่มีชื่อลงทะเบียนเป็นเจ้าของสัตว์เลี้ยงแล้ว
นะตัวอย่างที่
อืม
ก็มีฐานะทางการเงินที่ดีกว่าหรือแสดงให้เห็นว่าคุณสามารถที่จะ
34เขาบอกว่ามี ABC เป็นจุดย่อของรูปสามเหลี่ยม
ดูแลสัตว์เลี้ยงได้ดีกว่าก็ต้องบอกว่าคุณจะได้เป็นฝ่ายได้เปรียบในกฎหมายนี้อยู่แล้ว
หาความชันของเส้นมัธยฐาน หาความชันของเส้นมัธยฐานจาก
ก็เหมือนกับการพิจารณาคดีฟ้องร้องกันเรื่องสิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูกนั่นเอง
A ไป C โอเค เดี๋ยวเราจะเขียน
ครับผม อ๋อกลายเป็นหมาน่ารักเลย
สามเหลี่ยมแบบ
ถ้าเกิดเอามาน่าจะดูแลเขา
เกือบเกือบเป๊ะนะคะ
เออใช่ไหมตอนที่
จะมาส่ง
เกือบเกือบเป๊ะ 2 4 เป็น
คุณจะ โอ๊ยตายแล้วแบบว่ารักกัน
A
เออเอ๊ะอะไรอย่างงี้
ติดหวานแหววนู่นนี่แต
อ่าอ่า
ง
โอ้แล้วก็
เอาหมายังอะไรอย่างนี้
อ่า
-5เส้นนี้ค่ะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
อารมณ์เพิ่ง
ดูใส่
B
ตื่น
หน้า
อารมณ์เพิ่งตื่นอารมณ์
เนาะ
เออ
สีชมพูมีแฟนอารมณ์
แล้วก็ C เป็น
อะไร
เสียเนี่ย
7
เออ
คุณไม่มีเสียงต่ำเลยเหรอ
8 โอเค C เป็นนู่นเลยค่ะ
ปวดหัวมากเลย
แตง
อันนี้ C โอเค
แล้วจะมีน้องหมาอยู่ไงแล้วผมรู้จักกับหมาแล้วหมาแข็ง
อ่าฮะ
นี่เนาะ
แรงดี
เออ
นะคะสามเหลี่ยม
ผมตายหมาเลยนะ
A พิกัดคือ 2 4
ทำร้ายสัตว์เลี้ยงนะ
เอาล่ะ
ทารุณกรรมนะ
B พิกัดคือ -5 4 อันนี้ตัวอย่างที่
โอ้ที่แยกกันอยู่นะหมาไปอยู่กับแฟน ผู้ชายกี่เดือนผู้หญิงกี่เดือนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
34 นะคะ
แล้วไปอยู่กับผู้หญิงเนี่ยน่าสงสารหมาเหมือนกันเนาะ
อย่างที่
ทำไมอ่ะ
เอาเวลาแบบว่า
34 C พิกัดคือ
รู้สึกว่าเลิกกันด้วยไม่ดีสมมติผู้ชายไม่ดีใช่ไหม
7 กับ 8
อ่าฮะ
มองหน้าหมาไปมันก็นึกถึงเขาปะ
ให้หาเส้นมัธยฐานจาก
แต่ไม่รู้
A ไป
ด่าหมา
อ่าฮะ
BC
เออเหมือนเรามองหน้าอยู่ตอนเนี้ย
A ไป BC เส้นมัธยฐานหาความชันเส้น
คุณคิดถึงหมาเหรอ จริงเหรอ
คุณผู้ฟังคิดว่าดิฉันคิดถึงอะไร
นี้ค่ะ หาความชันเส้นนี้เป็นจุด A B C D ค่ะ
ผมพูดไม่ได้นะผมคิดถึงอะไรใช่แต่ว่า
เออแต่ฉันพูดไม่ได้เหมือนกัน
มัธยฐานคือเส้นที่ลากจาก
ใช่ใช่ใช่คุณ เปิดอันนี้
จุดยอด
เดี๋ยวไปพูดที่ศาล
เอา
ไปยังด้าน BC มัธยะแปลว่าตรงกลาง
เนื่องในโอกาส
แปลว่า BD กับ CD เนี่ยเท่ากัน
โทรศัพท์มือถือผมติดเงินเขา100 กว่าบาทเขาจะส่งหมายศาลมา
นะคะแสดงว่า D เป็นจุดกึ่งกลาง
ผมพยายามเคลียร์เขาอยู่
D เป็นจุดกึ่งกลาง
ขึ้นศาล
ร้อยกว่าบาท
เราก็ต้องหาพิกัดของ
ติดได้
มันบานปลายเนาะ
จุดกึ่งกลางก่อน
อ๋อมันไป
มันบานปลายจาก100 กว่าบาททุกวันนี้ไม่รู้เป็นกี่บาทแล้ว
นะคะ อัน AD
ก็เยอะแล้ว เออไปเคลียร์หน่อย
AD เป็นเส้นมัธยฐาน
แล้วเบอร์โทรศัพท์เป็นชื่อนั้นไม่ได้เต็มใจด้วย
เออ <laughs> มีบีบบังคับ
<laughs> มีคนเปิดแล้วลืม
<laughs> คิดว่าน่าจะเรื่องน่าจะถึงโรงถึงศาลนะเออ
อืม เบอร์เมื่อเกือบแบบ7-8 ปีที่แล้วอย่างเงี้ย
นานมากนะ
พี่ก็รู้ว่าผมไม่ได้ใช้
งั้นวิธีทำ
<laughs> ก็ดูสิมันผมไม่ได้ใช้
เออเออ
<laughs> มันอยู่ไหนผมก็ไม่รู้
เอออันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ยังไม่ถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาล
ให้ dxy
ใช่ใช่
เออแต่ถ้าเป็นเรื่องน้องหมาน้องแมวน้องแบบสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เป็นจุด
อ่า
ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเราไม่อยู่ด้วยกันแล้ว
ต้องขึ้นละ
กึ่งกลาง
มันต้องขึ้นแล้วล่ะ
อืม
อืม
โอเคโอเค
นะคะเพราะบางทีแบบเราตกลงกันเองเงี้ยมันไม่ได้ไง
ของ BC
ครับ
เราก็จะได้
อ่าแล้วถ้าเกิดโอ้ยหมาแมวเสียชีวิตไปอย่างนี้ทำไงสมมุติอะ
x เนี่ยเห็นไหมคะอันนี้เป็นจุดกึ่งกลางก็
อืม
x y เนาะ
อะไรไม่รู้นะอันนี้ก็คือแบบ
อืม
x ก็มีค่าเท่ากับ
ว่าเลิกลากันเลยต้องไปอยู่ที่ใครต้องมีคนรับผิดชอบแค่
อ่า
ลบ
นั้นเอง
หมา
อ่า
5 บวก
แมวเสียชีวิตไปก็คือเสียชีวิตไปอ่ะ
7 หารด้วย 2
ก็คือเสียชีวิตไป funeral งานส่งงานศพอะไรไม่ต้องมีแบบว่าจัด
นะคะ ลบ5 บวก7 หารด้วย 2
จริงจังไม่มีอะไร
นะเพราะว่าบางคู่ที่เขาแบบว่ารัก
อืม ไม่มีกฎหมายอะไรนะ
รักมากๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจัดงานศพให้เลยนะ
ก็เหลือ1
อืมโอเคโอเค
เออนะคะทำพิธีอะไรอย่างเงี้ย
1 นะคะแล้วก็
โอเค
สวดส่งวิญญาณอะไรเงี้ยให้น้องหมาน้องแมวก็ว่าไป
y ก็จะเท่ากับ
อืมโอเคโอเค
8 บวก4หารด้วย
ครับ
ทำไมอะ <laughs> เหมือนจะมีอะไรต่อ
2 ก็คือ
ไม่มี
คลับของเขาเนี่ยไม่
6 นะคะ
ครับครับ
รู้สึกว่าไม่สิ้นสุด
ก็
อ่างั้นเอามา
นั่นคื
<laughs> พอแล้ว
อ
ครับครับครับ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
dxy ก็คือพิกัด 1 6
เธอแอบไปหาใคร
อ๋อ
งั้นความชัน
เดี๋ยว ไปเดี๋ยวมีเวลาให้คุณทั้งวัน
ของ AD ค่ะ
ช่วงหน้าไม่ดิฉันไม่มีเวลา
อ๋อเห
เราจะ
แล้วหมด
รอ
หาความชัน AD
เวลา
โอ้ยช่วงหน้ามาช่วงหน้าทำไม
ช่วงหน้าเอ้าดีเจณเดชน์ไง
A 2 4อันนี้เติมตรงนี้เนาะว่าคือ 1กับ 6 ความชันเอา
10 โมง ดีเจพี่เอก
y ลบกันค่ะ6ลบ 4นะ6ลบ4ก็ต้อง1ลบ2เอา 6ลบ 4 6 ลบ 4 y ลบ y 6 ลบ4ถ้าเอา 6ขึ้นก็ต้อง 1 ขึ้น
ครับอ๋อ วันนี้แทนไม่ได้โทษ โดยโปรแกรมตรวจสุขภาพ All You Can Check เครือโรงพยาบาลพญาไทตอนโล 11 สาขาโทร 1772
6 ลบ4 เหลือ2 2 ส่วนลบ1หรือความชันเท่ากับลบ2นั่นเองอ้าว
DJ Playlist
A 2 4 นี่ว่ะ
65 minutes DJ Go มีคุณผู้ฟังนะครับส่งของมาให้จากแดนไกลเลยนะถามว่าแล้วก็ฝากถามพี่ต๊อกให้หน่อยค่ะได้รับแจ่วบองหรือยังคะคุณต๊อกคะ ได้รับแล้วนะคะ
ค่ะ อุ้ยขอบพระคุณมากเลยมันจะมีสองแบบนะแบบเป็นแบบแจ่วบองธรรมดาแล้วก็อีกแบบนึงเป็นแบบเผ็ดปี๊ด
ครับ อ่า อืม อ๋อ
ความชันคือลบ
แซ่บแซ่บ
ครับผม
แซ่บมากจริง
2 นะคะ
เหมือนพี่จะแบ่งให้ผมด้วยใช่ไหมแต่ผมยังไม่ได้รับอะไรเลยนะพี่นะตรงนี้นะก็คือเนี่ยเขาก็ทานอะไรของเขาไปเรียบ้ร้อยแล้ว
ก็อ้าวตายเพลินเพลินเพลินโทษทีลูก เอ ย เย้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 ขอโทษขอโทษขอโทษโอเคนะคะ
เรื่องนี้ต้องขึ้นลงขึ้นศาล
โอเคโอเค
อ่า
ส่งมาถามแล้วแต่ไม่ใช่ทานไม่ใช่ทานอะไรอย่างเงี้ยนะ
A คือพิกัด 2
ไม่แบ่งกับคน
อ่าไม่แบ่งคนอื่นด้วย
แบ่งทำไม
4นะ A คือ2 4ส่วน D เราหามาได้แล้วคือ1กับ 6 ความชัน AD ก็ต้อง
มาถึงแจ่วบอง
y ลบ y 6ลบ 4 6 ลบ4
น้ำพริกหน่อย น้ำพริกหน่อย
6 ลบ
ปลาทูแซม
4นะคะ1ลบ2 1ลบ2 6ลบ4เหลือ2 1ลบ2ติดลบ1นั่นก็คือความชันเป็นลบ2โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยเอาไว้ถึงตัวอย่างที่34นะคะเดี๋ยวค่อยต่อคลิปต่อไปจ้า